แท็บถัดไปนะครับของ Backup Exec Report นะครับคือแท็บ Alert นะครับจะประกอบไปด้วยนะครับแท็บแรกนะครับคือ Alert History นะครับเป็นการระบุ Alert นะครับที่ผ่านมาแล้วนะครับของ Backup Exec นะครับทุกตัวนะครับในกรณีถ้ามี Backup Exec มากกว่า 1 ตัวนะครับเรากดคลิกขวานะครับแล้วเลือก Run Now นะครับจากนั้นจะปรากฏหน้าจอเมนูนะครับ Run Report Now นะครับในส่วนของ Alert History นะครับในแท็บ Range นะครับเราสามารถกำหนดเป็นรายวัน รายชั่วโมง แล้วก็เป็นรายอีเวนต์ได้นะครับ อันนี้ผมขอเลือกเป็นฟิลเตอร์เป็นรายวันนะครับ เลือกเป็น 7 วันนะครับเพื่อเรารันเสร็จแล้วนะครับ ก็จะปรากฏ Backup Exec Report นะครับ ในส่วนของ Alert History นะครับ เป็นข้อมูลของ History ของ Backup Exec ที่เราใช้งานอยู่นะครับแท็บที่ 2 นะครับ คือแท็บ Alert History by Backup Exec Server นะครับ อันนี้นะครับจะเป็น Alert นะครับที่ผ่านมาแล้วของ Backup Exec Server นะครับที่เราใช้งานอยู่นะครับ เรากดคลิกขวาเลือก Run Now นะครับ จะปรากฏหน้าจอเมนู Alert History by Backup Exec Server นะครับแท็บ Range นะครับ เราสามารถเลือกฟิลเตอร์นะครับ เป็นรายวัน รายชั่วโมงนะครับ แล้วก็เป็นรายอีเวนต์ได้นะครับ อันนี้ผมขอเลือกเป็นฟิลเตอร์รายวันนะครับจำนวน 7 วันนะครับ แล้วกดโอเค ก็จะปรากฏนะครับ Backup Exec Report นะครับในส่วนของ Alert History นะครับของ Backup Exec Server นะครับที่เราใช้งานอยู่นะครับ